นะครับผมมันจะเป็นกิจกรรมคิวใส่เต็มเน้นๆทุกแมตช์นะครับผมทำภารกิจครบรับบัตรไปเล่นโหมดใหม่คู่หูตัวป่วนนะครับผม เพียงแค่เราสังหาร30ตัวเราก็จะได้เป็นบัตรคู่บัตรสร้างห้องคู่หูตัวกวนแล้วก็เป็นโอเคนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมฉลาม X2 อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาไปดู กิจกรรมเป็นกิจกรรมรับบัตรสร้างห้องฟรีๆนะครับครับผมมาก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมมา นี่ครับผมแล้วก็ให้เรากดมาตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นกิจกรรมคิวใส่เต็มเน้นๆทุกแมตช์นะครับผมทำภารกิจครบรับบัตรไปเล่นโหมดใหม่คู่หูตัวป่วนนะครับผม เพียงแค่เราสังหาร30ตัวเราก็จะได้เป็นบัตรคู่บัตรสร้างห้องคู่หูตัวกวนแล้วก็เป็น คูปองแลกปืนนะครับผมแล้วก็40สามก็ได้เป็นบัตร สร้างห้องคู่หูตัวกวนแล้วก็เป็นคูปองแลกปืนนะครับผมแล้วก็50สังหาร50คนนะครับผมจะได้เป็นบัตรสร้างห้องกับ ระเบิดนะครับผมปลดปล่อยแชมเปี้ยนในตัวคุณนะครับผม ก็สวยอยู่นะครับผม มันก็จะเป็นถือแบบนี้เลยนะครับผม นะครับผมถ้าเราทำกิจกรรมทั้งหมดเราก็จะได้เป็นบัตรสร้างห้องคู่หูตัวกวนเป็น3ใบนะครับผมใช้สำหรับ สร้างและปรับแต่งห้องนะครับผม กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ถึง 23 พฤษภาคม 2564 นะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยนะครับผมผมก็จะเข้าไปเล่นอยู่นะครับผม ส่วนวิธีการสร้างห้องนะครับผมก็ให้เราเข้ามาตรงนี้นะครับผม นี่ก็กดไปที่คู่หูตัวกวนนะครับผม มันก็จะให้เราสร้างห้องได้นะครับผมนี่ครับผมเป็น ห้องทดลองที่วุ่นวายนะครับผมสามารถกรอกรหัสอะไรต่างๆได้นะครับผมระยะเวลาสามารถ กำหนดระยะเวลาในเกม ภารกิจนะครับผมภารกิจของนักวิทยาศาสตร์ครูดาวภารกิจระยะเวลา กิจกรรมนะครับผมครูดาวการเรียกประชุมนะครับผม โหมดนี้ก็คือแบบสนุกอยู่นะครับผม เดี๋ยวถ้าใครอยากดูผมเล่นก็คอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้นะ เดี๋ยวจะเล่นให้คุณดูนะครับผม มีประมาณนี้นะครับผม ก็ มีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับกิจกรรมแจกบัตรสร้างห้องคู่หูตัวกวนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย